สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนกับคุณครูสุภาณีย์ ทุมโยมาเจริญนะคะ ให้นักเรียนเติมจำนวนตัวเลขลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะ บอกจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนที่กำหนดให้อยู่1เรามาดูพร้อมกันนะคะจำนวนแรกคือ เลขอะไรคะเลข4นักเรียนมาดูนะคะว่าจำนวนไหนที่น้อยกว่า4อยู่1เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ3นะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนต่อไป8จำนวนไหนที่น้อยกว่า8อยู่1คะนักเรียน ทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ให้นักเรียนมา ทำลงในสมุดเลยค่ะ 7นะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูจำนวนต่อไป โจทย์กำหนดให้5 5 จำนวนที่น้อยกว่า5อยู่1คือ เท่าไหร่คะ ถ้าได้แล้วนักเรียนเขียนลงในสมุดเลยค่ะ4นะคะ ไปดูจำนวน ต่อไปค่ะ โจทย์กำหนดให้1นะคะ จำนวนที่น้อยกว่า1อยู่1คือเท่าไหร่คะ0นะคะ นักเรียนทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้นักเรียนทำลงในสมุดเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ บอกตัวเลขแสดงจำนวนที่จะเติม ในสี่เหลี่ยม เพื่อให้การเรียงลำดับถูกต้องนะคะ เรามาดูข้อที่1ค่ะ ข้อที่1ให้เรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะ โจทย์กำหนดให้0จำนวนต่อไปคืออะไรคะ ถ้านักเรียนเรียงได้นักเรียนเติมลงในช่องว่างเลยค่ะ1ต่อไปค่ะ2ต่อไปค่ะ3ต่อไปค่ะ4ค่ะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่2ให้เรียงลำดับ จำนวน จากมากไปหาน้อยนะคะ โจทย์กำหนดให้5 4 3ต่อไปคือเท่าไหร่คะนักเรียน ถ้านักเรียน จำได้นักเรียนเติมตัวเลขลงในสมุดเลยค่ะ2และ1เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วเราไปข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่3ให้เรียงลำดับ จำนวนจาก น้อยไปหามากนะคะ โจทย์กำหนดให้6 7 8 9ต่อไปคือ เลขอะไรคะ ถ้านักเรียนได้นักเรียนเขียนลงในสมุดเลยค่ะ 10 นะคะ ถ้าเสร็จแล้วเราไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อต่อไปคือข้อที่ 4 เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ จำนวนแรกก็คือ 10 ต่อไปค่ะ 9 ต่อไปค่ะ 9 แล้วต่อไปเลขอะไรคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ทำได้ไหมคะ ค่ะ ทำได้เขียนลงในสมุดเลยค่ะ 8 ต่อไปค่ะ 7 ต่อไปค่ะ 6 นักเรียนทำได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าทำได้เดี๋ยวเราไปเรียนข้อต่อไปเลยนะคะ ให้นักเรียนหาคำตอบ แล้วทำลงในสมุดนะคะ เรามาดูโจทย์พร้อมกันค่ะ โจทย์กำหนดให้ โก้มีดอกไม้5ดอก ก้อยมีดอกไม้2ดอก เก่งมีดอกไม้3ดอก เรียงลำดับจำนวนดอกไม้ที่แต่ละคนมี จากน้อยไปหามากนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ค่ะ นักเรียนทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้เรามาดู เฉลยพร้อมกันค่ะ นักเรียนทำถูกต้องไหมคะ เรามาดูพร้อมกันค่ะ ก้อยมีดอกไม้2ดอก เก่งมีดอกไม้3ดอก โก้มีดอกไม้5ดอก นักเรียนทำถูกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าถูกต้องแล้วเราไปเรียนข้อต่อไปเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ ให้นักเรียน เรียงลำดับจำนวน จากน้อยไปหามาก ทำลงในสมุดนะคะ เรามาดูโจทย์กำหนดให้ก่อนนะคะ ชุลีมีส้ม7ผล มะลิมีส้ม9ผล ออนมีส้ม8ผล ให้เรียงลำดับจำนวนส้มที่แต่ละคนมีจากน้อยไปหามาก นักเรียนทำได้ไหมคะ ถ้านักเรียนทำได้นักเรียนลองทำลงในสมุดดูนะคะ ทำได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าทำได้เรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ ชุลีมีส้ม7ผล ออนมีส้ม8ผล มะลิมีส้ม9ผล นักเรียนทำถูกต้องไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืม ทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมใส่แมสทุกครั้งนะคะ